มาจ้ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ หนังปลาแซลมอนทอดกรอบ มันทอดเองนะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมันสิหยาบ เดี๋ยวมันจะหยาบ สิบ่กรอบจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนจากทางฝั่งไทย ฝั่งลาว แล้วก็ทางต่างประเทศ มาจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้พามากินตำกุ้งสดเผ็ดๆ เลยพี่น้อง ตำซั่วพี่น้องจ้า มีหอมดองนำ กรอบ หนังปลา กรอบเว้ย เบิ่งพี่น้องกุ้ง ตัวใหญ่ๆ จ้ะ ซิมเลยค่ะ เบิ่งขนมเส้นพี่น้อง ตำแบบเผ็ดๆ เลยจ้ะ เอาให้มันส่วงพี่น้อง แซ่บ คันบ่มีตำบักหุ่งเฮ็ดจั่งใดเอา อยู่บ่ได้พี่น้อง อีหลี คันบ่มีตำบักหุ่ง ทำไม แซ่บ กุ้งประมาณ 15 ตัวพี่น้อง มันบ่หลาย เผ็ดมันเหรอ บักพริกคือเผ็ดเหรอ แซ่บ เราสิบ่กินพี่น้อง เป็นจั่งใดก็ต้องกิน มันอยาก เพิ่นเชื่อว่าเบิ่งอยู่นี่ก็ต้องมีผู้มีคือผู้คือเหมือนพี่น้อง ผู้ว่ากินตำบักหุ่งแปะซุมื้อ เอ้า คันบ่ว่าซุมื้อก็แปะซุมื้อน่ะ คันบ่ได้กินก็เป็นคืดอยากจั่งซี้แหมพี่น้อง มันเป็นแบบนั้นเลยแหม อันนี้บ่ได้รวมถึงว่ากุ้งสดจั่งซี้เด้พี่น้อง หมายถึงว่าตำบักหุ่งนี่ล่ะ ตัวบักใหญ่กุ้งอ่ะ อัลฟัลฟ่าพี่น้อง กินบ่ทันซื้อมาหลายๆ เผ็ดคักขนาดมื้อนี้ โหดสัตว์รัสเซียเลยพี่น้อง เผ็ดแบบเผ็ดอีหลีนะ หูหลูบเลยแหม กุ้งเกือบครึ่งกิโลพี่น้องมันใส่มา โอ้โห คักคักคัก เบิ่งสีพี่น้อง ไม่ได้ตั๋ว ตาส่วงนี่เป็นตาหน่าย มันเป็นอยากหลับหมดมื้อพี่น้อง เป็นอยากนอน แซ่บค่ะ เผ็ด ติดหนังอะพี่น้อง เมียอาชีพแหม ติดให้ติดขาด เบิ่งจนหมอนบิดน่ะ เขินแทนเขาว่าเจ้าของเป็นนางเอกเบิ่งทรง บ่เคยเป็นจั่งซี้เทื่อ มันเผ็ด มีน้ำด้วยพี่น้องเพื่อน โห เผ็ดอีหลีมื้อนี้ บักนาวเลยพี่น้อง แก้เผ็ด เอา หอม ไปเบิ่งตอนเก่ากลับไปกลับมาพี่น้อง เขาทันได้เอามาใส่ มักคัก มักพระเอก แก้เผ็ดพี่น้อง ขนมเส้น ปากปูก็บอก โอ้ย ขออนุญาตพี่น้อง เฮ้อ โอ้ย เอ๊ะ เป็นคือจะไห้แบบ โอ้ย ไปต่อเลยพี่น้อง ไห้ เผ็ดแฮง แสบไปหมดเลย บักพริกเผ็ดคักงวดเนี่ย กุ้งหมดเลยพี่น้อง ยังแต่บักเขือเคี่ยวกับบักหุ่งหน่อยๆ ขนมเส้นเอาไปทาเล็มพี่น้อง ทาเล็มอีกประมาณ 10-20 นาทีก็หิวอีก จากกะเล็มอันเก่า ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า เว้าเรื่องหนังก็บ่จบพี่น้อง มักแฮง มักพระเอก เขาอันน่ะ สวีทกันนี่ โอ้ย เห็นเจ้าของแบบหมอนบิดไปพี่น้อง <laughs> นอนขดนอนเกร็งไปล่ะ เดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่นอน ตี 2 ตี 3 พี่น้อง ถ้าเบิ่งหนัง บัดนี้อันส่วนที่ถ่าเขามาอีกอาทิตย์หน้าพี่น้อง ให้ไปเบิ่งตอนเก่ากลับไปกลับมาว่าจะเห็นหน้าพระเอกก็ดีใจไหม อ้าย ไปก็มีความรักพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ฝากแฟนเพจเฟซบุ๊ก Wern Woei แฟมิลี่ แล้วก็ฝากช่องยูทูบ Wern Woei กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยพี่น้อง ป๊าด รอบนี้ไม่เผ็ดให้เผ็ดค่ะ ไปแล้ว